สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมกิจ ฟิชชิ่งเช่นเคยครับ วันนี้ออกตกอีกแล้วครับ วันนี้ออกสายหน่อยเจ็ดโมงกว่าแล้วครับ เขาไปกันหมดแล้วครับ ไปกันไปเจอกันที่เกาะล้านครับ ครับอากาศยามเช้าครับ น้ำเรียบครับวันนี้ โอเคครับ Let's go อ่าถึงแล้วครับ ออกมาครับแนวเดิมๆครับ แถวนี้ออก ไกลจากเกาะหน่อยครับ มาสองคนเหมือนเดิมครับวันนี้ โอเคครับพร้อมลุยเลยครับ ยามเช้าครับ อยู่ตั้งแจ่มนะครับหาตัวแรกครับ
อ๋อถึงพื้นก่อนได้เปรียบนะ
ใช่ครับถึงถึงพื้นก่อนได้เปรียบครับ เหมือนจิกอะครับ ปักไว้
อุ้ย
อะไร
อะไรวะดึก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 
ใช่เปล่า
หลอนไง
หลอนอีกแล้วหลอนอีกแล้ว อุ้ยปลา โอ้ ปลาแล้ว
นี่ เนี่ยนะ
โอ้โห โอ้
สีขน
ปลาทูน่า ทูน่าเฮ้ย ปลาเฉิน
โลมา
ทูน่า ไปไหนเนี่ย
อุ้ย
โอ้ทูน่าโอ้โห ตัวแรกกูมาด้วย
ปะ ปะโอ
ได้หมดตัวแรกด้วยกินดู นี่ครับ
ปะโอ
โอ้มาแล้ว โอ้ โอ้โอ้เอาดิ เฮ้ยดูดิ มาครับ มาต่อครับหน้าเกาะ
ไม่ได้กดเลยมาต่อครับ
เมื่อกี้วิ่งตามหาทูน่าไม่เจอเลย
กลับมาดูนะ
อยากเห็นหน้าเห็นตาไม่เคยเห็น
เออ
โอ้โหยากมาก วันวันก่อนป่านนี้เป็นสิบโล
โดนแล้วครับ
นั่นนั่น
เอาละครับตัวที่สองครับ ตัวที่สวยครับไซส์ซาซิมิครับ
โดนแล้วครับ
โดนแล้วโดนแล้วข้างหลังก็โดนแล้วครับ เฮ้ยกระดองครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห มันถึงนะ
ยังไม่ได้มัดเลยอ่ะ
อืมลูกนะ นี่นี่ ดองไซย่างครับ นี่ครับกระดอง ไซย่าง ไว้หลังเรือ ไซส์มินิครับไซส์มินิ
โดนโดนโดนแล้วโดนแล้ว
เฮ้ยไอ้กล้วย
นี่
โชว์นี้ กล้วยครับกล้วย เฮ้ยโดนแล้วครับ นี่อะไรเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยน่าน้ำจิ้มมาจิ้มเฮ้ย
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ไม่ใช่หมึกกล้วยเฉยเลย
โอ้โหโดนแล้วครับ โอ้โหจับแล้วครับโอ้ นั่น โดนแล้ว มือจับเลยครับ โอ้โห ครับนี่ครับนี่ครับ ตัวสวยครับ ครับไปยี่สิบสามเมตรครับ เดี๋ยวแสงวะเนี่ย ร้อนแสง
ย้อน
ฮะ
ย้อน
โอ้จับแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้ว เอาเอาแล้วครับเอา ใช่ว่าใช่ว่ากับหัวเปล่า โดนเชียวด้วย ใหญ่เลย โอ้โห เนี่ยครับ ไซส์ซาซิมิครับ
อุ้ย ตกใจหมด
โอ้โหแล้วโอ้ รักจำหน่ายท้อง โอ้โหจับแน่นครับแสดงว่าตัวนี้ดุครับตัวนี้ดุ โดนโดน โดนนี่อย่างเงี้ย
Okay. Yeah.
ไปสวยครับ ครับ โดนนี่ครับ โดนนี่ครับ โอ้ย sorry sorry sorry
มึง โดนโดนโดนดิครับโดน
โดนอะไรอ่ะเราเห็นไหมครับ อีกแล้ว นี่ไง สามตัวจับครับ โอ้โห ตัว จะย้ายไปไหนได้วะเนี่ย อุ้ย สวย นี่ครับสวยครับสวย โอ้ยดึงเลย
อุ้ยหลุดโอ้โห
นั่นไง หมดขาดเลยอ่ะ
อะไร
โดนครับ โดนเลยครับโดนเลยครับ หนูยังไม่ถึงพื้นเลยจับได้เหรอ โอ้โหสวยสวยครับสวย อ่า no no นี่ครับ สวยครับ
เพื่อ เพื่ออะไรเนี่ย ปึ๊ก โดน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  เฮ้ย
โดนครับโดนครับ โอ้โหดีหลบพัน โอ้ตัวน้ำเมี่ยมเลย สามนะ
โดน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 
ใช่เหรอ เอา บอกไม่บอกวะ โอ้โหโดนไม่บอก
เออ
เดี๋ยวพ้น
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอากดวิดีโอเลยเหรอ
หนูง้อยกดแล้วครับ
โอ้โหไม่บอกด้วยโอ้โห้
โอ
ไม่ก็หมึกลอย ไหน หินสลิดหิน
เอาสู่เอาไป
โอ้นี่ โอ้นี่ สู้สู้สู้เขียวเขียว เขียวเขียวเดียวด้วย
เอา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 
โอ้โหไงโคตรใจอะหนูเดียวยกเลยนี่ครับ
โอ้โห
น้ำเดือดน้ำเดือด โอ้เจ้าเต่า
ไหน โดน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 นี่อ่ะนี่
เฮ้ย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 โคตรฟุกเลย
เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนไปไหน นี่อ่ะ โดนอะไรมาด้วยเนี่ย อืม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 
โดนแล้วครับ โอ้ยโดนสวยด้วย โอเค
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ต้องรีบทิ้งครับ เดี๋ยวลอยหาย โดนนะครับโอ้หลุดอีก อะไรวะ
โดน จับอุ้มอ่ะ อะไรไหม
ไม่ไม่ไม่เอ้ยกับหัวเปล่า
อืมไม่เกาหัวจับใต้ท้อง ไม่จับชฎา จับชบา โดนเนี่ยจับนี้ก็โดนดิจับนี้เฟ่ โอ้โห นี่ครับ การจับหลายที
โดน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 
ใช่ปะ
จะไปไหนอะพี่หมึกกำลังจับ
หนาแหม
โอ้โหจะขี่หนีหมึกกันแล้ว อื้อหือนี่ครับ ช่างน่ารักจริงๆเลย
เอาครับลุยต่อครับ นะ ย้อนเทปย้อนเทปมาครับลุยต่อครับ โดนนี่ครับโดนนี่ครับ จับนี้ก็โดนนี่
เออโดนโดนหน้าหลังเลยอะ
โอ้ โอเคครับเดี๋ยว โอ้โหเต็มทะเลครับเต็มท้องเรือ
เฮ้ย
นี่เป็นน้ำ
ถังครับรถถังครับ
โอ้ โอ้รถถังครับ โอ้ คนให้หมดคนให้หมด
เฮ้ยเฮ้ยลุดโอ้ย
ใหญ่อะ
ใหญ่
สีท่าใหญ่สีท่า
นี่ครับ ถังครับรถถัง ไซส์ใหญ่ครับ
ไม่เป็นจังหวัด
โอเคครับ ได้เวลากลับอีกแล้วครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันครับที่มาตกทริปรันครับ ที่เกาะล้านครับ วันนี้ดูผลงานครับ ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ครับ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ปนกันครับ นี่หมึกตายมี วันนี้ไม่กี่ตัวเอง ตอนนี้ก็บ่ายกว่าแล้วครับ เดี๋ยว ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามติดตามด้วย <laughs> ฝากกดติดตามด้วยครับ โอ้ย ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ วันนี้วันนี้อะไรครับ
สวัสดีครับ
อ่าเนี่ย มาสองคนครับ โอเค แล้วก็น่าเจอกันใหม่ครับ